คุณแล้วเห็ดปวกกับเห็ดไข่แหม
ได้ เป็นหยังสิบ่ได้
ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับมื้อนี้พ่อยาว่อน เก้าสิบเก้าก็สิพาท่านผู้ฟังเบิ่งเบิ่งเห็ดนี่นะครับขณะนี้ก็ยังกำลังสิเก็บออกมาจากในตานะครับ
อันนี้เจ้า
เห็ดใจตันคือเก่า
ไป ไปไปนั่งเต็งเห็นซั่นแม่
เอ้า เพิ่นแม่แม่แม่เหลียวมาเบิ่งได้แม่ โอ้ยหลายเนาะหลายคักดิเพิ่นแม่ ได้เต็มตาเลยของยายหมีก็หลายวันดอก
แม่สิแต่งอยู่ว่าเสร็จไหม
ได้ซุปเปอร์บ่นะยายหมีได้ซุปเปอร์อันเห็ดปวกบ่นะ ตัวยายนี่
เปิดบุ้มมันเปิด
อันนี้ก็น้องซุปเปอร์จังน้อยได้ซุปเปอร์มานี่ กำลังเคี้ยวออกจากตา ซุปเปอร์เฮ็ด มันไหล ผู้ไปเก็บก็สนุกผู้สนุกเอาไปเก็บเด้อครับเด้อผู้ใดเห็นแล้วก็ได้บ่ได้ซื้อเด้ไปเก็บเอาอยู่ในดง มักหลายเอาหลายมักน้อยเอาน้อยอยู่นี่เฮ็ดไข่ก็ซุปน้องซุปเปอร์เด้เนาะเนาะแม่น้อยเนาะ พอยายมีได้ซุปเปอร์เฮ็ดเฮ็ดปวกกันว่า มันก็หลายอีหลีเด้เนาะ ตั้งอยู่ในตาก็บ่เห็นคักปานใดบัดนี้ออกมาคักกว่าเก่า เห็นว่าซุปเปอร์น้องซุปเปอร์ก็มีอันนี้ แม่นหยังนี่เลี้ยงๆนี่หำฟ้านติโอ้หำฟ้านนี่หลวงพ่อมักนี่เนาะเขียกไปบัดนี้ อยู่เฮียนก็มักคือกันหำฟ้านนี่ เพิ่นว่าอย่าให้ออกทางได้หลาย น้องซุปเปอร์ก็มี เห็ดปวกก็มีเห็ดไข่ก็มีโอ้เห็ดไข่ตันไหมจุ่มเนี่ยใหญ่ๆแต่
ตั้งแต่ทางไงอยู่ไง
เฮ้
ตั้งแต่ดอกหนึ่งทางไงอยู่
ตั้งแต่ใหญ่ๆเห็นบ่พุ่น
เออ
มันอยู่ทางใต้เนาะเลี้ยวออกมาจังเห็นคัก เห็ดตัวเห็ดไข่ตัวเห็ดปวกก็มีโอ้พี่ซุปเปอร์นี่ซุมีเนาะอันนี้น้องซุปเปอร์ เห็ดหน้างัวเห็ดแดงเห็ด
ถึงจีแค่กูก็แม่หนูกลัวมันก็น่าแต่กูก็พอ
สารพัดเห็ดเนาะ เอ๊ะออกหลายคักแต่ว่า
อาจจะมันก็
มาเก็บได้ครับเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านไหนก็ได้บ่ได้ซื้อเด้ บ่ได้ซื้อยากเก็บเอาเลย
เงินสิลักประเทศมากเลย
เออ
สุรินทร์ขาวว่า
อยู่สวงยังขาวนี่ล่ะ
โลด
ดงกระแนงนี่ล่ะ
ยวดยวดนั่นไหม
ญาติกันโลด
ยุไฟหยาวางสิ ยุไฟหยา ยุไฟหยาจังไร
อยู่ไผหญ้า
อยู่ไผหยาจังไม่ได้เก็บ
จังไดหมายความว่าไง
เอาเงินมาซื้อเอาไฟหยา
โอ้
ไผหยาข้างทางอันแม่จัง
โอ้เขา
ถูกไหมเขา
ได
มันไม่มีผู้ขายอยู่ไผหญ้าติ
เออ
โอ้
อะไร
ผู้เก็บออกมาแล้วเอามาขายมันมีอัน กระท่อมอยู่หั่นเนาะเรียกหญ้ามุ่งเรียกอยู่ไผหญ้าเพิ่นว่ายายตันว่า
ตลาดนั่นละ
ตลาดไผหญ้าก็ว่าได้อยู่ตลาดซื้อขาวนั่นล่ะ
กลางดง กลาง
คันบ่จะเก็บก็ไปซื้อก็ได้แต่ไปเก็บบ่ได้ซื้อนี่ครับ
ซุปเปอร์บ่ซุปเปอร์มี
ได้ซุปเปอร์เห็ดไก่ก็มีซุปเปอร์เห็ดปวกก็มีเด้อ
ซุปเปอร์คนก็มี
โอ้ยเนาะตั้งเก็บตั้งสนุกเนาะ ยายหมีได้ซุปเปอร์เห็ดปวก โอ้ดีแล้วดีแล้วเออเป็นตาไปอยู่เด้ตามันเนาะ
เห็ดเป็ดก็มีพุ่น
แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งเด้ไปเก็บเห็ดนี่
เห็นบ่งะข้าวเดียวเห็ดไข่
ผู้ใดไปได้คือกันหมดเด้ ว่าแม่นสิปันให้ผู้เดียวบ่แม่น
นี่เห็ดไข่เห็นบ่งะข้าวเดียว
อยู่ในดงนี่ผู้ใดไปได้คือกันหมด เก็บไปแล้วผู้ไปรุ่นก็ได้อีกคือเก่าแหม มันเป็นสิครับตั้งแต่เคยที่ไปไปเก็บเนาะตะกี้ก็ไปดูอยู่เด้
ไม่ดีเหรอ
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ลูกแต่หลานละไป ว่าจังซี่ล่ะครับเอ้ยดูเบิ่งเบิ่งคักเด้อดิเฮ็ด
นี่จุ่มบักไงเห็นบ่พ่อใหญ่
ทางใดบ่ เห็นก็เบิ่งอันนี้อันซุปเปอร์ตินี่โอ้ซุปเปอร์เฮ็ดไข่ตัวนี้แหม ไม่เอ็นแม่คือคักแต่ดอกนี่แหม ซุปเปอร์เฮ็ดไข่ โอ้นี่แหมดอกนี่เนาะ โอ้คือสิหอมดีเนาะซุปเนาะแม่เนาะ ซุปเปอร์เฮ็ดไข่ตัวเฮ็ดปวกแม่คักนี่ น้องซุปเปอร์ก็มีโตซุปเปอร์ก็มีสามดอกเลยบัดนี้ มันอยู่ทางใต้เนาะใต้ตาเนาะบ่เห็นเนาะตะกี้มันอยู่ในใต้ตา บัดนี้ออกมา
เปิดเก็บเห็ดก็มี
ซุปเปอร์แกเพียงกายตันนี่แหล้ว ซุปเปอร์โกก็นอนเบิ่งอยู่นะ โอ้ยสนุกดีนะครับเนาะการเบิ่งคลิปของเฮ็ดนี่ก็ได้มาเก็บได้ครับเด้อบ้านใดเห็นแล้วก็ได้บ่ได้ซื้อเด้กันอยากซื้อว่าอยู่กระท่อมไผ่หญ้าก็มีครับเก็บออกมาว่างขายก็มีซั่นว่า
ตลาดกลางดง
สัตว์กลางดงเพิ่นละเอาเอากับบัดนี้ก็สิขอยุติไว้เพียงเท่านี้เด้อเด้อเด้อ เออก็ อยากเก็บมาเก็บก็มาเก็บได้ครับเด้อเอาขอยุติไว้เพียงเท่านี้แหละโชคดีนะครับเด้อสาธุสาธุ